สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถเข้ามาใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ รถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าและผานเจ็ดนะคะ สภาพสวยนะคะ ตัวนี้เครื่องเกียร์นะคะ ทุกระบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ และพิเศษเลยได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงการทำงานคันนี้นะคะ มามาดูตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องเป็นสีเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สภาพดีมากนะคะ เจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์สี่สูบนะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ดูสีสันรอบๆคันนะคะ ตัวนี้ สีเดิมทุกจุดนะคะ ห้องเกียร์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพเดิมๆเลยตัวนี้นะคะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ราคาไม่แพงได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นด้วยนะคะ ตัวนี้ดูด้านยางค่ะ ยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นี่ค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ กระทะล้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ พร้อมใช้งานค่ะ สภาพดีค่ะ ดูด้านหลังของรถนะคะ มีเก็บสีมาบ้างเป็นบางจุดนะคะ ตัวนี้ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ เป็นรถที่ใช้ใช้ไถไร่อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้สภาพดีค่ะ ค่ะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ มาพร้อมผานนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผานหกค่ะ สภาพสวยเลย นี่ค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ห้าแสนปลายๆเท่านั้นนะคะ ตัวนี้พยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้า โอนจองโอนมัดจำกันได้นะคะหนึ่งหมื่นบาทนะคะ มัดจำหนึ่งหมื่นบาทที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่ค่ะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ สนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ เจ็ดสิบ แรงคันนี้เลยค่ะ สามารถเชื่อถือได้นะคะ ทางร้านมีรถให้เลือกมากกว่า เก้าสิบ คันนะคะ สนใจกันรุ่นไหนก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย